สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำสูตรพอกหน้านะคะ เพื่อกำจัดฝ้าริ้วรอยด่างดำ แล้วก็ทำให้ใบหน้าเนียนใสขึ้นนะคะ สูตรนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง มีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มะขามเปียก ส่วนวิธีทำนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาบี้บี้มะขามให้เละๆก่อนนะคะ อันนี้เราแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะบี้บี้ให้มันเละเป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะคะ ใส่น้ำพอสมควรค่ะ กะเอาเลยค่ะทุกคน แยกเม็ดออกจากเนื้อให้ได้มากที่สุด มะขามที่นี่ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะคะ ราคาก็ ก็แรงอยู่ แต่ว่าที่สำคัญคือมันหายาก เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดอะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแยกเนื้อออกจากเม็ดก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้มือขยำขยำช่วยนิดหนึ่งนะคะ พอให้เนื้อมันเละมันเหลวเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปแยกเอาเม็ดออกจากเนื้อนะคะทุกคน ขออนุญาตไปแยกเนื้อก่อนเนาะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะผสมน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งใช้แค่หนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้บีบยากนิดหน่อยนะคะเนี่ย เพราะว่ามัน ขวดมันค่อนข้างจะแข็ง โอเคค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พยายามให้น้ำมะขามกับน้ำผึ้งเป็นเนื้อเดียวกันให้มากที่สุดนะคะ คนๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆ <laughs> โอเค คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำผึ้งกับมะขามเป็นเนื้อเดียวกันที่สุด พอเสร็จแล้วนะคะ พอเราได้ผสมผสมตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปพอกหน้านะคะทุกคน ในมะขามเนี่ยมันจะมีสารที่ช่วยผลัดผิวนะคะ ทำให้ผิวเราขาวขึ้น มันอาจจะแสบนิดหนึ่งตอนทานะคะทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะหายไป แล้วก็ในน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเรานี่เนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ป้องกันอาการแพ้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำผึ้งกับน้ำมะขามมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะดีต่อผิวมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ สูตรนี้รับรองว่า ได้ผลจริงๆค่ะ เราใช้ประจำนะคะ อันนี้ขอบอกว่าใช้ประจำกับตัวเองเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปพอกหน้าก่อนนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาพอกหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็แนะนำทุกคนพอก ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแสบมากก็สามารถล้างออกได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะแสบเริ่มต้นแรกๆที่เราเริ่มต้นทา หลังจากนั้นมันก็ไม่แสบแล้ว มันก็จะเย็นๆค่ะ สูตรนี้แนะนำเพื่อนๆใช้ช่วงเย็นนะคะ ก่อนนอน แล้วก็อาทิตย์ละสองครั้งเนี่ยกำลังดีเลยอะค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณถูกใจคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ